สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่จะใช้ TikTok ในการเพิ่ม Subscriber ใน YouTube นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีนี้ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็แก้ไขโปรไฟล์ ใส่ชื่อช่องนะครับ หรือว่าลิงก์ของช่องเข้าไปที่ประวัติหรือเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งทราบเมื่อสายวันนี้เองนะ <laughs> ว่ามันมีปุ่ม YouTube โดยเฉพาะเลยเนาะอันนี้เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ พอกดปุ๊บ มันก็จะสวิชไปที่แอปพลิเคชัน YouTube เลยนะครับ ถ้าผู้ที่ติดตามเราเขามีแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีกันอยู่แล้วใช่ปะเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เลือกแก้ไขโปรไฟล์นะครับ อันนี้เอาออกก่อนนะ แล้วเราก็เลือก YouTube นะครับ อันนี้พอดีว่าเมื่อสักครู่นั้นมีการล็อกอินแล้วก็ยืนยันตัวตนเนาะในกรณีที่เราเปิด option ในการยืนยันตัวตนผ่านอุปกรณ์อื่นนะฮะ ซึ่งไม่ใช่อุปกรณ์ตัวที่เรากำลังใช้อยู่นะ เป็นการ confirm ว่า เอ้ย ฉันแบบเป็นคนล็อกอิน Gmail เองอะไรเงี้ยนะครับ เออ พอดีเมื่อสักครู่เพิ่งทำไปเนาะแล้วอันนี้take 2นะครับ <laughs> มันก็เลยง่ายหน่อยนะ เราก็เลือกช่องเลยครับ มันก็จะมาแบบนี้นะครับ กลับไปที่ตรงนี้ มันก็จะมีปุ่ม YouTube ตรงนี้นะกดตึ๊ก สวิชไปที่หน้าแรกของช่อง YouTube ของเราเลยนะครับ เยี่ยมมาก ลองไปทำกันดูนะครับ